เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้ครูทีก็จะมาสาธิตขั้นตอนการ ทำวัสดุอย่างหนึ่ง ซึ่งมีความจำเป็นมากสำหรับการทำหัวโขนนะครับ ก็คือ ดินที่จะเอามาใช้ในการปั้นหรือเอามากระแหนะนะครับ วันนี้ก็จะ เป็นการผสมดินปั้น ดินกดลายกระแหนะนะครับ ซึ่งมันมีอยู่2ชนิดที่ใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือดินไทย กับ ดินวิทยาศาสตร์ หรือดินญี่ปุ่น นะครับสำหรับวันนี้ก็จะ สาธิตการทำการผสมดินวิทยาศาสตร์ หรือดินญี่ปุ่นนั่นเองทีนี้ มีสมาชิกถามว่าเอาที่ครูเคยอธิบายว่าให้ใช้ดินไทยเนี่ยใช้ดินไทยชิ้นงานก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ กระแหนะออกมาแล้วก็จะได้เป็น ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นดินวิทยาศาสตร์ กระแหนะลายออกมาติดด้วยลายแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งคุณสมบัติทั้งสองอย่างนั้นนะครับใช้แทนกันได้เลยแต่นี้ข้อดีของ ดินวิทยาศาสตร์นะครับ ข้อดีของดินวิทยาศาสตร์คือมันจะใช้ได้จนหยดสุดท้ายเลย เวลาเราผสมดินแล้วเราจะถ้าเราผสมด้วยดินไทยเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าดินมันจะใช้ไปสักแป๊บหนึ่งประมาณวันสองวันมันก็จะแข็งตัว แล้วก็จะทำให้ เสียใช้งานไม่ได้ต้องเราจะทำทีเราต้องกะปริมาณพอประมาณที่เราจะใช้ถ้าเหลือแล้วมันก็จะเสียคือมันโดนอากาศสัมผัสอากาศมันก็จะแห้งแล้วก็แข็งไม่สามารถจะใช้งานได้ ส่วนดินวิทยาศาสตร์จะ อยู่ได้ทนนะครับ มันจะไม่แห้งเมื่อโดนอากาศมันจะไม่แห้ง แล้วมันก็จะไม่แข็ง นะครับก้อนหนึ่งสามารถใช้ได้จนหมดนะครับ แต่ว่าข้อเสียของดินวิทยาศาสตร์มีนะครับ ก็คือมีราคาแพงกว่าเวลาทำ นะครับ แต่วันนี้ยังไงก็ จะสาธิตการทำดินวิทยาศาสตร์หรือที่เราเรียกว่าดินญี่ปุ่น แต่สูตรของครูนั้นมีความแตกต่าง จากดินวิทยาศาสตร์ที่ เขาอธิบายวิธีทำส่วนผสมใน YouTube หรือในสื่อต่างๆ ก็มีการ สอนพิธีการทำวิทยาศาสตร์อยู่หลาย แต่สูตรของครูนั้น มีการ พัฒนาสูตรขึ้น เพื่อให้ดินนั้นมีความไม่หดตัวนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีอย่างนี้ ก็คือจะมี ตัวนี้สำคัญเลยครับ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนะครับ อันนี้กิโลละ 42 บาท แป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็จะมีกาวยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นกาวลาเท็กซ์หรือเป็นกาว ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ TOA นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ใช้ นี่นะครับ baby oil นะครับอันนี้ขวดเล็กๆขนาดนี้ ราคาก็ประมาณสัก 50-60 บาท นะครับแต่ว่าผสมได้หลายครั้ง แล้วก็วัสลีน ปลูกขนาดนี้ก็ประมาณ60 บาท นะครับแต่ว่าใช้ได้หลายครั้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโลชั่น อันนี้โลชั่นนี่ แม่บ้านของคุณครูเขาทำขึ้นมานะทำมาใช้เองไม่ได้ทำขายนะทำขึ้นมาใช้นะครับ แล้วก็มี สารกันเสีย ซึ่งก็คือ เบนโซเอตโซเดียมเบนโซเอตเป็นสารกันเสียที่ใส่นิดหนึ่งนิดหน่อยก็จะกันเสียนะครับ แล้วก็จะ ตัวนี้ที่ว่าไม่เหมือนกับส่วนผสมของที่อื่นก็คือเราจะใส่ นี่นะครับผงแคลเซียม ใส่ผงแคลเซียมไปเพื่อ ให้ดินที่ผสมแล้วเมื่อมันแห้งมันจะไม่มีการหดตัวและไม่มีการแตกตัวนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับ เครื่องมืออื่นก็คือจะมีอะไรกระป๋อง นี่อุปกรณ์อื่นก็จะมีกระป๋องสำหรับผสมแป้ง มีตะหลิวหรือว่า ช้อนหรือทัพพีแข็งๆนะต้องมีความแข็งต้องแข็งแรงแล้วก็อันเดิมนะพระเอกก็คือเกรียงนะครับเอาไว้แซะเอาไว้ผสม แทนมือเรานะครับ แล้วก็จะมี นี่อันนี้สำคัญนะ ก็คืออุปกรณ์ที่จะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวงนี่นะครับขาดไม่ได้เลย ก็จะมาเริ่ม การผสมเลยนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์นะเดี๋ยวขออนุญาตเอาอุปกรณ์ลงจากโต๊ะก่อนนะครับเพราะว่า โต๊ะสาธิตค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ขออนุญาตเอาลงข้างล่างก่อนจะใช้เฉพาะที่ใช้ก่อนนะครับ
โอเค
เติม โซเดียมเบนโซเอตหรือสารกันเสียลงไปสักประมาณ นิดหนึ่งสักประมาณสัก1/3ของซองนะครับ เพื่อไม่ให้เสีย แล้วก็นวดต่อ นวดต่อ นวดต่อนะครับ นวดไปเรื่อยให้เข้ากันให้เข้ากัน เดี๋ยวก็พอ ส่วนผสมโซเดียมเบนโซเอตผสมกับ แป้งที่เรานวดดีแล้วเราก็จะลงนวดข้างล่างแล้วนะครับบนโต๊ะนี่ต้องเป็นโต๊ะพื้นเรียบแบบนี้ครับ เป็นโต๊ะพื้นเรียบเป็นโต๊ะพื้นเรียบนี้ โต๊ะพื้นเรียบเรียบนะ เอาละเราก็จะเอา แป้ง ข้าวเหนียวเทลงไปบนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวเทไปบนโต๊ะ นิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้ติด จริงแล้วจะมีลูกมือนิดนึงนะ เพราะว่า เราก็จะเท ไปบนโต๊ะนะครับเทอย่างเงี้ย เทบนโต๊ะเอาละครับท่านี้ประมาณนี้นะครับเทบนโต๊ะ แล้วก็ ปาดให้ นี่ฮะ ลักษณะเหมือนกับ อาบางทำโรตีลักษณะเหมือน ที่ใช้แป้งหรือตอนเช้าไปซื้อปาท่องโก๋ก็จะเห็นคล้ายๆลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเอาส่วนผสม ลงมาบนโต๊ะแหละเพื่อนวดต่อ เอาแล้วนี่ส่วนผสมนะครับเราก็จะ ค่อยๆตะล่อมนะครับเสร็จแล้วก็ ค่อยๆตะล่อมเอาแป้งตะล่อมลงไป เพื่อจะไม่ให้ติดนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีการติดนี่มันจะไม่ติด นะครับ แล้วก็เอามือของเราเนี่ยชโลม เบบี้ออยล์สักนิดนึง เพื่อไม่ให้ติดมือนะ อย่างเงี้ยเอาละนิดเดียวพอ นะ มือเงี้ยถูมือเงี้ย มันก็จะไม่ติดมือใช่ไหมเนี่ย มันจะหลุดหมดเลย เนี่ยแป้งที่เศษแป้งที่ติดตามนี้จะหมดนะแล้วก็จะนวดต่อ นวดไปเรื่อยๆนวดไป นวด ลักษณะเหมือนกับ ทำซาลาเปา หรือว่าทำปาท่องโก๋ ยังไงอย่างนั้นเลย นวดไปเรื่อยๆจนกว่ามันเป็นเนื้อเดียวนะคะ นี่เดี๋ยวไม่มีติดมือแล้วไอ้ที่ติดมือมันก็จะหลุด เนี่ยมันจะหลุดลอกหลุดมันจะไม่เลอะเทอะแล้ว เนี่ยแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆถ้ามันรู้สึกว่ามันกระด้างแล้วก็ เอาวัสลีน ใส่เข้าไปหน่อยทา มันจะไม่กระด้าง ครับ แล้วก็เราเอาไปใช้เลยได้เลยหรือเปล่าพอนวดนี้ คำตอบก็คือเราต้องเอาไปบ่มสักหนึ่งคืน นะครับโดย เราจะเอาไปแวบนะฮะหลังจากเรานวดเข้าไปเนื้อเดียวเสร็จเราก็จะไป เอาฟิล์มยืดเอามาห่อไว้ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ก็ใช้ได้ นี่เกิดจะเป็นใช้ได้ลักษณะจะเหนียวงี้ไหม ลักษณะจะเหนียวไหม เห็นไหมฮะ โอเคเนี่ยเหนียวไหม <laughs> ก็สนุกดีนะแล้วได้ออกกำลังกายด้วย เนี่ยนวดไปก็อาจจะเปิดเพลง ฟังไปด้วยนะครับ เปิดเพลงฟัง เราก็จะใช้เวลานวดอย่างเงี้ยไปประมาณสัก10 นาทีนะครับ ละครับ อ่ะ
อ่ะ เริ่ม อ่ะ บอกเติมโลชั่น
แล้วเราก็เติมโลชั่นลงไปนะครับเติมโลชั่นไปเพื่อให้
โลชั่น
ดินนั้นมีความนุ่มและเหนียว นี่นะแต่นี่มันจะไม่ค่อยติดมือแล้วใช่ไหมสังเกตว่าถ้าส่วนผสมมันเข้าที่ปุ๊บมันก็จะ ไม่ติดมือนะ ถ้ามันเหนียวมันเหลวเกินไปเราก็จะ เอาเติม แคลเซียมลงไปนะถ้ามันเหลวเกินไปนะครับ ขั้นต่อไปก็จะเติมสารกันเสียลงไป ตัดหน่อยไกล